อันนี้จุดเชื่อมต่อที่ 2 เราจะลองในส่วนของ USB Type C ขอหัวหน่อยครับ
อ่า อ้าวหัวอยู่นี่ ไอ้นี่
ไม่ค่อยยอม
อืม
อันนี้นะครับ ตอนนี้เรากำลังจะเสียบช่องเสียบ
C
Type C
คือใส่ได้ทั้งสองตัว
เมื่อกี้เราลองข้างหน้าเพื่อที่จะได้รู้เผื่อใครอยากชอบวางข้างหน้า หรือใครจะชอบวางช่องนี้นะครับ
อ่า อ่า อันนี้ก็รอ
ขึ้นเหมือนเดิม ไม่รองรับอุปกรณ์
ขึ้นมาเดิม
USB นะครับ
รอ
รอ แต่ว่าก่อนรอเราก็กดเข้าไป คนใช้รถ BM อยู่แล้วจะรู้แหละว่าการเข้าไปในแอปเป็นอะไร
เดี๋ยว
เรากดที่ Media
เรารอดูก่อน
ก็ขึ้นตัวนี้นะฮะ
อืม
กดเลย ยัง ชื่อ ย้อนกลับมาตรงนี้ก็ได้ คนใช้ BM จะรู้อยู่แล้วว่าหน้าจอของคุณคำสั่งเป็นยังไง อันนั้นพวกผมจะข้ามนะ
มันอยู่ตรงไหน อืม
<laughs> นี่เราก็มาเจอตัวนี้ที่เราบอกกันว่ากล่องตัวนี้จะชื่อตัวนี้ แต่ผมไม่รู้ว่ากล่องอันเดียวกันกับอีกกล่องนึงจะชื่อเหมือนกันหรือเปล่านะ
<laughs> เออ
อันนั้นไม่รู้ แต่ซื้อจากเจ้านี้นั่นแหละ <laughs> โอเคแล้วนะ เชื่อมต่อครับ
อ่า
อันนี้ติดเร็ว
เออไทซีไวกว่า
มีความรู้สึกว่า Type C ไวกว่าเนาะ
ไวกว่าใช่ ไวฟรีเข้าไวกว่าเยอะ
เนียน โอเค agree เหมือนเดิมนะครับ
จริงๆเขาน่าจะมีปุ่มให้กดว่าเออ
โอเค แบบกดจะผมไม่แน่ใจอาจจะกดจากไทยได้
อืม
โอเค
มา YouTube เหมือนเดิม
ครับ แต่ว่าเราจะให้ดูก่อนว่ากล่องเขาจะมีแอป Netflix มาให้ แล้วก็
ดิสนีย์ให้
Disney มาให้เลยนะครับ อันนี้เมื่อกี้เราลองกันละ
อืม Netflix อืม
นั่น
นั่นเข้าดิสนีย์เลย
อ่ะ ให้ดูเลย
แต่จอมันใหญ่อยู่
ครับ นี่มันโดนอะไรเนี่ย อ๋อ Disney
อันนี้คือ login
login
login ก็เข้าได้เลย
เราไม่ล็อกนะ อ่ะ โอเค อ่ะ มา test กัน
ส่วนใหญ่หลักๆก็ดู YouTube เนี่ยเนาะ
ครับ ใช่ใช่ ยกเว้นว่าเดินทางไกล ก็ดูหนัง เปิดให้คน มาด้วยดู โอเค YouTube นะครับ
ของพี่มี YouTube Premium ป่ะ
มี
อ๋อถ้ามีก็ไม่ต้องลง
ผมใช้
YouTube เถื่อนของผมมันจะมีลง YouTube เถื่อน
<laughs>
อ่ะอันไหนก็ได้เอาฟังเพลงก็ได้
แจ็ค
ผมจะมาเป็นชาวประมง
เดี๋ยวผมจะลองปรับ ความชัดให้ดูกันละกัน
ให้เกิดพฤติกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรเชื่อฟังคำสั่งสอนของผู้ใหญ่และผู้ปกครองที่ใช้เครื่องกรองมาลองน้ำจริง
ปรับตรงนี้ได้เนาะ
ใช่
แต่เรารีบเอาออกดีกว่า เพราะว่าลิขสิทธิ์ก็ให้ไม่ให้เกิน 20 วิ
อ๋อ
<laughs>
ไอ้นี่ผมไม่รู้เหมือนกัน
ปลอดภัยไว้ก่อน
กดนี่
อ๋อกดตรง home ผมลืมไป โอเค เรากลับมาหน้า home เสร็จแล้วก็เหมือนเดิมครับ ถ้าจะออกก็คือกดไป Original ครับพี่
Original
เดี๋ยวผมลองไอ้นี่ให้ดู เหยียบเรื่องของ ฟังก์ชันทั่วไปของรถว่ากระทบไหมเดี๋ยวผมจะลองถอยหลังนะว่ากล้องตกพอดีตัวนี้มีกล้อง 360 องศาก็ไม่กระทบนะครับ
อ่าอ่า อ๋อ
ระบบช่วยจอดอัตโนมัติยังใช้ได้นะครับ
ใช้ได้ปกติ
แล้วก็เห็นไหมดูได้กล้อง ไม่ทำให้กระทบนะครับ ใช้ได้ เหมือนกัน
โอเคใช้ได้เหมือนกันหมดเลย
ไม่กระทบระบบ แต่เดี๋ยวใช้ไปสักระยะ ก็เดี๋ยวผมก็จะบอกช่างเองนะครับ บอกคนขายว่าเป็นยังไง เดี๋ยวจะรายงานเขาช่วยกัน
อ่าครับผม
นะครับแล้วก็เห็นคนขายบอกว่าอาจจะนะว่าอัปเดตเป็น Android 12 ได้
Android 12ได้
แต่อันนั้นอย่าเพิ่งคาดหวัง
ใช่ใช่
ถ้าอยากจะลองใช้ก็ซื้อไปก่อน
เซิร์ฟไปก่อน
เขาเรียกว่าอะไรนะ ซื้อก่อนก็ใช้ก่อน
อืม
<laughs> โอเค
ใช่
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวผมจะลองไป หน้าปกติกี้อันนี้มันกลับเข้ามานะ
เข้าได้เลย
เข้าได้เลยนะครับโอเคจบการสาธิตครับ
โอเคครับผม ครับสวัสดีครับ